สวัสดีจ้าพี่น้อง เพาะถั่วงอกในแก้วพลาสติกทำง่ายๆ สบายๆ แล้วก็ได้ถั่วงอกสวยๆ ไว้กินที่บ้านนะคะพี่น้อง มาเด้อ สาวกาฬสินธุ์สิพาไปเบิ่งวิธีเฮ็ดถั่วงอก เพาะถั่วงอกเนาะพี่น้อง ขั้นแรกเฮาก็หาแก้วพลาสติกมา มาเจาะรูพี่น้อง เจาะรูอยู่ก้นข้างล่างมันเนาะ ให้เป็นรู เวลาเฮาหดน้ำหดหยังมันสิได้ไหลออกไป แล้วน้ำมันจั่งสิบ่ขัง จั่งสิบ่เฮ็ดให้เมล็ดถั่วงอกเฮาเน่าเนาะพี่น้องเนาะ ตามมาชมเลยค่ะ วิธีทำสาวกาฬสินธุ์ก็สิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อ มีแนวเจาะรู คันบ่มีแนวเจาะก็ใส่ตะปูพี่น้อง เจาะให้มันเป็นรู หรือว่าหามีดปลายแหลมๆ มาแคะให้มันเป็นรูเนาะพี่น้องเนาะ พอให้น้ำมันไหล คันผู้ใดบ่มีเครื่องมือที่ว่าเจาะ คือจั่งสาวกาฬสินธุ์เอาเจาะที่ว่าเสียบไฟฟ้าแล้วเจาะได้กะ นี่พี่น้อง ถั่วเขียวก็เอามาจากของละไร่ทิพย์เนาะ ถั่วเขียวไร่ทิพย์ ซื้ออยู่ร้านตุรกีพี่น้อง นี่ก็คือพลาสติกที่สาวกาฬสินธุ์สิเอามาแช่เม็ดถั่วเขียวเนาะพี่น้องเนาะ ระหว่างนั้นเฮาก็เอาถั่วเขียวใส่ในภาชนะของเฮาเนาะพี่น้อง แล้วเฮาก็ล้างให้สะอาดพี่น้อง จัดการล้างให้สะอาด ล้างสองน้ำสามน้ำพุ้นล่ะพี่น้อง พอเฮาล้างสองน้ำสามน้ำเรียบร้อยแล้ว เฮาก็เอาใส่น้ำอุ่นพี่น้อง ใส่น้ำอุ่น แช่น้ำอุ่นไว้จักคืนหนึ่ง สาวกาฬสินธุ์เฮ็ดเนาะ แช่น้ำอุ่นค้างคืนไว้พี่น้อง พอมื้อรุ่นมา เฮาก็จั่งค่อยมาเอามาใส่แก้วเนาะพี่น้องเนาะ จั่งค่อยเอามาเพาะ เพราะว่าสาวกาฬสินธุ์นี่สิแกะแช่น้ำร้อนน้ำอุ่นนี่ไว้คืนหนึ่งเลยพี่น้อง ให้เม็ดถั่วมันนี่แตกตัว ให้มันได้เตรียมตัวสิได้งอกเนาะ นี่แหละพี่น้อง หลังจากแช่ได้คืนหนึ่งแล้ว สาวกาฬสินธุ์ก็เอามาเอาน้ำมันออก น้ำที่ว่าเฮาแช่ไว้ล้างออกเนาะพี่น้อง ให้มันสะอาดจักหน่อย ล้างให้มันสะอาด เพราะว่าน้ำมันแช่ไว้เบิดคืน มันก็อาจจะมีเฮ็ดให้ถั่วเฮาเน่าได้ ก่อนเฮาสิเอาลงแก้ว เฮาก็เอามาล้างซะก่อนพี่น้อง ก่อนเฮาสิเอาลงใส่แก้ว เฮาก็เอามาล้าง เทน้ำออกให้มันเรียบร้อย เนี่ยพี่น้อง เอาแนวมาฮอง ล้างให้มันสะอาด เพราะว่าคันเฮาล้างบ่สะอาดนี่ มันอาจสิถั่วงอกบ่เบิดแล้วออกงอกขึ้นมาอาจสิเน่าก็ได้พี่น้อง เฮ็ดให้เป็นเชื้อราในแก้วเนาะ คันเฮาล้างบ่สะอาด ก่อนเฮาสิเอาลงใส่ในแก้วพลาสติก ก่อนเฮาสิทำพิธีเพาะเนาะ เฮาก็ต้องล้างให้มันสะอาดสะอ้านซะก่อนพี่น้อง ให้มันน้ำที่ว่าเฮาหมักไว้ทั้งคืนนั่น ให้มันสะอาด ให้มันล้างมันออกไปเบิดเนาะ มันจั่งสิบ่เฮ็ดให้ถั่วของเฮานี่เน่าเนาะพี่น้องเนาะ คันเฮาบ่ล้างออก บ่เฮ็ดสะอาดนี่ เฮา วิธีเฮาเพาะลงไปแล้วอาจสิมีเม็ดเน่าเม็ดนั้นก็สิเฮ็ดให้เม็ดอื่นเน่าไปนำเนาะพี่น้องเฮาก็ต้องล้างให้สะอาดซะก่อนเนาะพี่น้อง ก็จั่งค่อยมาเอาวิธีลงใส่แก้วทำวิธีเพาะเนาะ ตามมาดูค่ะพี่น้อง สาวกาฬสินธุ์สิเฮ็ดให้เบิ่งว่าเพาะจั่งใดเอาลงจั่งใด พี่น้องก็จั่งค่อยมาเบิ่งนำกันนี่พี่น้องสาวกาฬสินธุ์ก็ใส่กระดาษ นี่แหละพี่น้องกระดาษครัวกระดาษเช็ดครัวเช็ดหยังล่ะแต่ว่าสาวกาฬสินธุ์เอาอันที่บ่ทันได้ใช้แล้วเด้อเอาอันใหม่กระดาษใหม่บ่แม่นกระดาษเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ใส่น้ำให้มันเปียกจักหน่อย แล้วก็เอา มารองก้นแก้วพี่น้อง ที่เราเจาะรูไว้นะ เอามารองก้นแก้วไว้บ่ให้อัน เมล็ดถั่วเฮามันหล่นลงไป เอากันเมล็ดถั่วไว้พี่น้อง เบิ่งตามที่สาวกาฬสินธุ์เฮ็ดให้เบิ่งก็แล้วกันจ้ะพี่น้อง <laughs> สาวกาฬสินธุ์ก็มักง่ายนี่จักหน่อยก็เอามือสีกเอาโลดบ่ได้ตัดเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะนั่นล่ะพี่น้อง เอาลงไว้แบบนี้ล่ะพี่น้องเฮ็ดใส่ทุกแก้วทุกแก้วเอารองก้นไว้แล้วเราก็เปิดน้ำเย็นใส่เนาะให้มันชุ่มฉ่ำจักหน่อย เราก็เอา เฮ็ดจนมันเบิดล่ะพี่น้องเฮามีจักกระบอกจักกระแก้วเฮาก็เอารองไว้รองไว้ให้มันเรียบร้อยเนาะพี่น้อง เฮาก็ใส่ไปรองก้นแก้ว ขั้นตอนแรกเฮาก็นี่แหละ เฮ็ดตามสาวกาฬสินธุ์เฮ็ดนี่แหละพี่น้องเฮ็ดแล้วถั่วออกมาก็สิสวย งาม ถั่วงอกก็สิบ่มีเม็ดเน่าพี่น้อง คันเฮาล้างดีเฮ็ดดีสะอาด สิบ่มีเม็ดเน่าเลยเพราะว่า สาวกาฬสินธุ์เฮ็ดประจำเฮ็ดแบบอันว่าถั่วงอกคอนโดสาวกาฬสินธุ์ก็เฮ็ด แต่ว่าอันนี้เฮ็ดแก้วนี่ลองเบิ่งเที่ยแรกพี่น้อง แต่ว่าออกมาได้ผลอย่างดีพี่น้องนี่พี่น้องระหว่างเฮาเฮ็ดเรียบร้อยเนาะเฮาก็เอาถั่วใส่แล้วก็เอากระดาษปิดทั้งเทิงพร้อมพี่น้องแล้วเฮาก็หดน้ำให้ฉ่ำๆแล้วก็ ปล่อยให้น้ำมันไหลออกเบิดๆแล้วเฮาจั่งค่อยมาจับมาใส่อันกระบะที่เฮาเตรียมไว้นี่ล่ะพี่น้องกะละมังเนาะสาวกาฬสินธุ์เอิ้นกะละมัง ให้น้ำมันไหลออกเบิดซะก่อนเด้อพี่น้องจั่งเอามาใส่แล้วก็เอามา อันนี้ วิธีก็แบบนี้ล่ะพี่น้องเอารองก้นแล้วเอาถั่วงอกใส่เอากระดาษปิดทั้งเทิงแบบนี้แล้วก็เปิดน้ำใส่ให้มันอันนี้พี่น้อง ให้มันฉ่ำๆ ให้มันเรียบร้อยให้มันน้ำนั่นอันนี้ก็คือมื้อที่หนึ่งแล้วนี่พี่น้องสาวกาฬสินธุ์เอามาให้เบิ่งฮากก็ออกหน่อยนึงก็มาเปิดน้ำใส่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เปิดใส่แล้วก็ตั้งไว้ให้น้ำมันสะเด็ด บ่แม่นว่าเปิดน้ำใส่ตั้งไว้แล้วเอาไปใส่กระบะเลยบ่แม่นเด้อพี่น้องคันเอาไปใส่จั่งซั้นเน่าเด้อถั่วเจ้า ต้องปล่อยให้น้ำมันไหลออกให้เบิดให้น้ำมันสะเด็ดเขาเอิ้นว่าให้น้ำมันสะเด็ดให้น้ำมันแห้งเนาะ ซี้ล่ะพี่น้อง ประมาณ3มื้อพี่น้องเฮ็ดอยู่แบบนี้มื้อหนึ่งนี่เอามาเฮ็ดแบบนี้อยู่2เที่ยพี่น้องเช้าแลงเห็นบ่ฮากมันกำลังออกนี่ได้คืนแรก หดเช้าหดแลงพี่น้องหดแบบนี้แล้วก็ตั้งไว้ให้มันสะเด็ด พอมันสะเด็ดแล้วเราก็เอาไปเก็บไว้เอาผ้าคลุมเอาฝาปิดไว้คือเก่าล่ะพี่น้องมื้อหนึ่งน่ะหด2เที่ยสาวกาฬสินธุ์หด2เที่ยเนาะเพราะว่าคันเฮาหดน้ำเที่ยเดียวนี่มันสิแห้งไปโพดพี่น้องเอามื้อละ2เที่ยพอดี พอเฮาหดแล้วเรียบร้อย น้ำมันสะเด็ดแล้ว เฮาก็หาฝาหาหยังมาปิดความมืดพี่น้อง ให้มันมืด อย่าให้มันมีแสงเข้าไป เพราะว่ามันสิเฮ็ดให้ถั่วงอกเฮาบ่ขาวพี่น้อง มันให้แสงมันทึบ บอกง่ายๆก็คือให้แสงมันทึบ ปิดแล้วก็ให้แสงมันทึบ สาวกาฬสินธุ์ก็สิเอาผ้ามาปิดไว้อีกเทื่อหนึ่ง เฮ็ดอยู่แบบนี้แหละพี่น้อง 3 มื้อเด้อ เฮ็ดจัก 3 มื้อ สังเกตเบิ่ง ถั่วงอกเฮามันก็สิใหญ่ไปเรื่อยๆ นี่ นี่มื้อที่สอง เห็นบ่ ที่สองถั่วงอกมันก็เริ่มยาวแล้ว มื้อที่สองเลยนี่ เนี่ย มื้อที่สอง กำลังนั่นพี่น้อง มื้อที่สอง ก็มาหดน้ำแล้วก็ตั้งคือเก่า มื้อละสองเทื่อเด้อพี่น้อง หดน้ำเช้าแลง หดน้ำเช้าแลง มื้อละสองเทื่อ ก็เฮ็ดอยู่แบบนี้แหละพี่น้อง นี่พี่น้อง ระหว่างที่ว่ามันงอกแล้ว มื้อที่สาม สิเข้ามื้อที่สี่ละ สาวกาฬสินธุ์บ่มีเวลาเก็บ ก็เลยได้เลยมาอยู่ประมาณเกือบ 4 มื้อเนาะ ถั่วงอกก็สิออกมาปานนี้แหละ ประมาณนี้แหละพี่น้อง งามพี่น้อง สวยงาม ขาวสะอาด เอาพี่น้องเบิ่งชมไปนำกันพุ้น เห็นบ่ มื้อที่สาม เกือบมื้อที่สี่ 3 มื้อครึ่ง <laughs> เพราะว่าสาวกาฬสินธุ์บ่มีเวลานะ เห็นบ่ ออกมาอย่างงามพี่น้องพุ้น เห็นบ่ ขาวสะอาด แล้วก็ออร์แกนิกพร้อม กินก็สบายใจพี่น้อง เฮาเพาะเองกินเอง สะอาดสะอ้านสบายใจ เพราะว่าเฮาเห็นวิธีเพาะวิธีนั้นของเฮา เฮากินเฮาก็สบาย บ่ต้องว่าเฮาใส่นั่นใส่นี่ เฮาใส่แต่น้ำหดอย่างเดียวพี่น้อง บ่ได้ใส่อิหยังเลย เป็นถั่วงอกออร์แกนิก เฮ็ดง่ายๆ สบายๆ พี่น้อง กินแซ่บๆ หลังจากนั้นเฮาก็เอามาล้าง ล้าง เฮาก็เก็บใส่ถุงพลาสติก เก็บไว้ในตู้เย็น ได้เป็นอาทิตย์ก็บ่เน่าพี่น้อง ดี อันเฮาไปซื้อนำตลาดคราวเดียวมาเน่าเด้ คันเฮากินบ่ทัน ก็สิประมาณนี้พี่น้อง เห็นบ่ ผลสำเร็จออกมาแล้ว เพาะถั่วงอกในแก้วพลาสติกง่ายๆ เฮาบ่ต้องไปหาซื้อก็ได้ เฮาเฮ็ดกินเองก็ได้พี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่ขี้คร้าน งามๆ สวยๆ ถั่วงอกเนาะ หลังจากเพาะเรียบร้อยระหว่าง 3 มื้อพี่น้อง 3 มื้อ แต่ว่าของสาวกาฬสินธุ์ 3 มื้อกว่าอยู่ เพราะว่ามันบ่มีเวลา เนี่ยพี่น้อง ออกมาก็สิประมาณนี้ ขาวงาม น่ากิน กินกับขนมจีน กินกับก๋วยเตี๋ยว กินกับอิหยังก็แซ่บเบิดล่ะพี่น้อง ผัดกับหมูสามชั้นก็แซ่บ เฮ็ดกินเองในบ้านในเรือนเฮาง่ายๆ สบายๆ บ่ต้องไปหาซื้อยาก บ่ต้องไปคิดยากว่า โอ๊ย อยากกินถั่วงอก สิไปหาซื้อไสน้อ ว่าซั่น มาเบิ่งคลิปสาวกาฬสินธุ์ก็เฮ็ดตามโลดพี่น้อง เฮ็ดออกมาได้ผลงาม เห็นบ่ น่ากิน น่าเจี๊ยะ